ค่ะสวัสดีค่ะพี่ณรงค์
นี่คือพิธีสำคัญค่ะ
นี่
ครับสวัสดีครับ
สำหรับการจัดงาน
งานเป็นงานวันอัฐมีบูชาครับของพี่น้องชาวท่าล่อ
พิธีงานอัฐมีบูชาวันทาพระพุทธเจ้าประจำปี 2568 ณวัดท่าร่อ
อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ทั่วจังหวัดพิจิตรและทั่วประเทศไทยนะครับ มาเที่ยวงาน
อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะ
อัฐมีบูชาเริ่มงานวันนี้วันที่
ค่ะเป็น
15 พฤษภาคม
การนะคะว่างานอัฐมีบูชาวันทาพระพุทธเจ้าประจำปี 2500 ของเรา
2568ถึง 19 พฤษภาคม 2568 มาร่วมบุญกับทางวัดท่าล่อกันนะครับ
เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการ
เพราะว่า
เป็นภาพที่สวยงามจริงๆนะคะ
ปางปรินิพพานนี้มีอยู่ไม่กี่แห่งของประเทศไทยนะครับขอเชิญชวนนะครับ
ก็จะมีภาพเก็บบรรยากาศค่ะสำหรับงาน อัฐมีบูชาวันทาพระพุทธเจ้านะคะ เพื่อเป็นการรำลึกถึงวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และถวายสักการะแด่พระพุทธรูปปางเข้านิพพาน หรือพระพุทธเจ้าเข้านิพพานของวัดท่าร่อค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบ
ขอเสียงปรบมือวันนี้ค่ะ
ชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะท่านกิติพลเวชกุลค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะที่เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานอัฐมีบูชาวันทาพระพุทธเจ้าประจำปี 2568 ค่ะ
มาร่วมรำลึกนึกถึงวัน ถวายพระเพลิงของพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งเป็นประเพณีของชาวตำบลท่าล่อ จัดขึ้นมาปีนี้เป็นปีที่ 3 ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 19 พฤษภาคม 2568นี้นะครับก็ขอเรียนเชิญ
พร้อมทั้งท่านในอำเภอเมืองพิจิตรนะคะท่านท้องถิ่นจังหวัดพิจิตรค่ะผู้แทน
ชาวพุทธทุกท่านนะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับรำลึกนึกถึง
สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพิจิตรนะคะ ขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรค่ะขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนกิจกรรมแล้วก็ที่
คุณพระพุทธเจ้า นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณพี่ณรงค์มากนะคะที่มาประชาสัมพันธ์
สำคัญนะคะในพื้นที่ ของการจัดงานค่ะคณะกรรมการการจัดงานทุกท่านผู้นำท้องที่
พี่ณรงค์เป็นคนท่าล่อ
ใช่ครับ
ผู้นำท้องถิ่นนะคะ
นะคะแล้วก็ เคยบวชเรียนอยู่ที่
สำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะ 16 พฤษภาคม
ที่วัดท่าล่อครับ
ค่ะก็จะมีความรู้
ค่ะเวลา 19:30 น.
ก็พอจะรู้ครับนิดหน่อย
นะคะเชิญชวนทุกท่าน
เข้ามา
ก็ขอบคุณพี่ณรงค์นะคะที่ให้ความอนุเคราะห์
ค่ะ ร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมถวายพระพุทธเจ้า
วันนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
เข้าปรินิพพานนะคะและในเวลา
ครับขอบคุณครับ
20 น.
ขอบคุณ ที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ